สนับสนุนรายการโดย สินค้าพาเที่ยวเลี้ยวไปหลอน สนใจติดต่อสั่งซื้อได้ที่ เฟซบุ๊ก พาเที่ยวเลี้ยวไปหลอน เบอร์โทรและ ไลน์ ไอ ดี ศูนย์ แปด สอง สี่ สี่ ห้า หก หก สาม ห้า
คุณกำลังฟัง พาเที่ยวเลี้ยวไปหลอน รับฟังได้ณบัดนี้ เรื่องราวที่ผมจะเล่าต่อไปนี้ชื่อเรื่องว่าตุ๊กตาหลังความตายนะครับ เรื่องราวนี้เกิดขึ้นที่ประเทศอินโดนีเซียนะครับ ในหมู่บ้านแห่งหนึ่งนะครับ ในรัฐรัฐหนึ่งและกันที่อยู่ในประเทศอินโดนีเซีย ประเทศอินโดนีเซียนะครับ มันมีความเชื่อที่หลากหลายมากนะครับ ถ้าใครดูสารคดี ใครที่มีเพื่อนอยู่อินโดนีเซียจะรู้กันดีว่าแต่ละมุมมุมประเทศของเขาเนี่ย แต่ละจังหวัดแต่ละรัฐของเขาเนี่ย จะมีความเชื่อต่างกันจริงๆเลยนะครับ อย่างประเทศไทยเรานะครับ อย่างทางภาคใต้ภาคเหนือภาคกลางก็จะมีความเชื่อต่างกันเหมือนกันเนาะนะครับ บางที่นะครับ เวลาที่มีคนเสียชีวิตไปแล้วนะครับบางคนก็จะเอาไปฝังนะครับ บางคนก็จะเอาไปเผา บางคนก็เก็บไว้ก่อนนะครับ บางคนก็เอาไว้ในบ้านก็มีนะครับ อย่างเงี้ยความเชื่อมันก็จะแตกต่างกัน แต่ทางอินโดนีเซียเนี่ยเขาจะมีความเชื่อที่หลากหลายจริงๆ ซึ่งเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังเกี่ยวกับเรื่องนี้ครับ ย้อนไปเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อนนะครับ มีพี่คนหนึ่งนะครับ เขาชื่อว่าพี่นนท์ส่งเรื่องนี้มานะครับสมัยนั้นนะครับ เมื่อ ยี่สิบ ยี่สิบ ปีก่อนนะครับ พี่นนท์ทำเกี่ยวกับนิตยสารฉบับหนึ่ง นิตยสารฉบับนี้นะครับ มันถูกปิดตัวลงไปแล้วนะครับ เกี่ยวกับเรื่องแปลกบนโลกใบนี้ สมัยก่อนนะครับ นิตยสารเล่มนี้ขายดีมาก แล้วมันก็มีนิตยสารเล่มอื่นๆเนี่ยเปิดตามมาเรื่อยๆนะครับ เปิดเรื่องแปลก เรื่องอัศจรรย์บนโลกใบนี้นะครับเรื่องแปลกๆอะไรเงี้ย ก็จะมีหนังสือแบบนี้ตามมาอีกหลายฉบับ แต่ตอนนั้นนะครับ มันเป็นเรื่องราวของพี่นนท์ พี่นนท์เองเนี่ยเป็นช่างภาพอิสระ แล้วก็ได้มาสมัครทำงานอยู่ในบริษัทแห่งนี้แล้วกันนะครับ คือบริษัทแห่งนี้นะครับ เป็นบริษัทที่ทำเกี่ยวกับนิตยสารเรื่องแปลกๆบนโลกใบนี้นะครับ แล้วตัวของพี่นนท์เองได้รับมอบหมายกับคุณแมนนะครับ ซึ่งก็เป็นเพื่อนคู่ใจให้ไปปฏิบัติงานในประเทศอินโดนีเซีย ทีมงานเนี่ยมีประมาณสักสิบคนนะครับ ที่จะต้องจับคู่กันเป็นบัดดี้กัน เพื่อจะไปเมืองต่างๆ เพื่อหาภาพ รวมถึงข้อมูลต่างๆ เพื่อจะให้เจ้าของบรรณาธิการเขียน เขียนเป็นหนังสือแล้วก็มีภาพประกอบด้วยในสมัยก่อนจะมีแบบนั้นนะครับไม่ได้มีวิดีโอนะครับจะมีเป็นภาพแบบนั้นให้เราเปิดอ่านนะครับซึ่งเป็นที่นิยมกันมากเกี่ยวกับเรื่องแปลกๆเรื่องแปลกๆที่เกิดขึ้นในประเทศไทยเนี่ยเขาเขียนหมดแล้ว คราวนี้จะไปแถบอาเซียนบ้าง ก่อนหน้านั้นพี่นนท์ก็มีเรื่องราวเรื่องเล่าเยอะแต่ผมเอาหยิบยกเอาเรื่องนี้ก่อนแล้วกันนะครับ พี่นนท์เองกับพี่แมนเนี่ยได้เดินทางไปที่ประเทศอินโดนีเซีย ตามที่ศึกษาข้อมูลต่างๆนะครับมีคนบอกเล่ามาว่ามีเมืองอยู่เมืองหนึ่งที่เขาเก็บรักษาศพ ในแบบฉบับของเขา นะครับแล้วมันก็มีสตอรี่เล่าเรื่องเนี่ยเยอะมากมาย จนสองคนนี้นะครับตอนนั้นน่ะ อายุสี่สิบกว่าเท่านั้นเอง ก็เดินทางไปที่เมืองเมืองนี้ แล้วก็พยายามไปหาข้อมูลว่าไอ้สิ่งที่เขาบอกกล่าวมาเนี่ยมันเป็นเรื่องจริงไหม สุดท้ายจึงได้ไปเจอกับอาจจะเรียกว่าเป็นไกด์ท้องถิ่นก็ได้ เขาชื่อว่าคุณโบล่า โบล่าเนี่ยจะเป็นคน กึ่งกึ่งไกด์กึ่งกึ่งชาวบ้านแต่มีความรู้แล้วก็พูดภาษาอังกฤษได้ดี นะครับโบล่าก็มาต้อนรับ แล้วเขาก็แนะนำตัวว่าเขาเองเนี่ยนะครับ รู้หมดเลยว่าบ้านที่เขาอยู่เนี่ยมีอะไรบ้างคุณเป็นนักท่องเที่ยวหรือคุณมาทำอะไร พี่นนท์ก็เลยบอกว่าเขาต้องการมาหาข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องนี้ นะครับเกี่ยวกับการที่ว่าเขาเก็บศพไว้ในบ้านเนี่ยทำยังไงอะไรยังไงนะครับเขาอยากได้ เพื่อไปลงนิตยสารแบบนี้ แล้วถ้าเกิดคุณเนี่ยพาเขาไปถ่ายภาพไปหาข้อมูลได้เนี่ย เขามีค่าจ้างให้ โบล่าก็บอกว่ายินดี เดี๋ยวเขาจะพาไปศึกษาเรื่องนี้นะครับ อ่ะในวันนั้นก็เป็นการตกลงกัน โบล่าก็เลยเล่าอธิบายถึงคนที่เขามีความเชื่อทางด้านหมู่บ้านของเขาก็คือ ความเชื่อของหมู่บ้านนี้นะครับเขาจะมีความเชื่ออยู่อย่างหนึ่งว่าถ้ามีใครที่เสียชีวิตเป็นคนในครอบครัวเสียไป เขาจะเก็บศพไว้ นะครับแล้วพิธีศพที่เขาทำก็คือ เขาจะเก็บศพไว้ในโลง แล้วก็แต่งหน้าแต่งตัวให้ยังหล่อ แล้วก็จะมีดอกไม้ใบไม้เนี่ยเตรียมไว้ แล้วที่สำคัญเนี่ยเขาจะมีอะไรบางอย่าง ที่ทำให้ศพเนี่ย มันแห้งลงไปแล้วไม่เกิดกลิ่นเหม็น นะครับ เขาก็เลยเอาศพนั้นนะเก็บไว้ อยู่ในบ้านปานประหนึ่งว่าคนคนนั้นน่ะยังมีชีวิตอยู่ แต่มันออกไปแค่ วิญญาณที่ออกไปจิตวิญญาณ แต่ในร่างกายของเขา การอยู่กันปัจจุบันเนี่ยมันยังเหมือนกับคนที่อยู่สมมุติว่ามีคุณปู่เสีย เขาก็จะเก็บศพคุณปู่ไว้ จนมันแห้งสามารถแห้งแล้วเนี่ยสามารถเอามานั่งบนเก้าอี้ได้ ทุกๆบ้านทำแบบนี้หมด เขาจะไม่เอาศพไปเผานะครับ นะ แล้วบางคนที่รวยหน่อยบางคนที่มีสตางค์หน่อยนะครับจะเปลี่ยนเสื้อผ้าให้ทุกวันนำอาหารทำให้ทุกวันปานประหนึ่งว่าคนคนนี้ยังกินข้าวอยู่ยังอยู่ใช้ชีวิตอยู่ กับตัวของครอบครัวนั้น คือเรื่องนี้มันเป็นเรื่องแปลกเรื่องใหม่ สำหรับพี่นนท์แล้วมันก็เป็นเรื่องใหม่สำหรับผมด้วยที่พี่นนท์เล่าให้ฟัง ผมก็เลยถามพี่นนท์ว่าอ้าวแล้วมันยังไงต่อพี่พี่นนท์บอกว่าเขาก็ทำตามนั้นเลย นะครับก็พยายามหาว่าครอบครัวไหนที่เก็บศพไว้เยอะที่สุด เพื่อต้องการภาพถ่ายเนี่ยไปลงในนิตยสาร โบล่าเองก็บอกว่า ถ้าพาไปครอบครัวอื่นเนี่ยเห็นว่าจะไม่สะดวก เพราะว่าแต่ละครอบครัวแต่ละครอบครัวเนี่ยเขาก็จะมีความหวงอะ เวลาที่คนอื่นมาถ่ายครอบครัวเขาแล้วเอาไปลงไปเผยแพร่เนี่ยเขารู้สึกว่าเขาไม่ไม่ไม่ยินดีด้วยคุณไม่ต้องไปหาหรอกว่าจะไปหาแบบไหนแต่ฉันเนี่ยให้ข้อมูลคุณได้เท่านี้ นะครับแล้วพี่นนท์ก็เลยบอกว่าอ๋อคุณโบล่าถ้าเกิดให้ข้อมูลอย่างเดียวแล้วมันมันไม่มีภาพประกอบเนี่ย มันถือว่าผมทำงานไม่เสร็จนะ ผมเองก็รับจ้างเขามาเหมือนกันในการที่จะส่งภาพไปนะครับที่ต่างประเทศที่เมืองไทยที่บ้านผม แล้วก็ที่เกิดว่ามีแต่ข้อมูลคำบอกเล่าที่บันทึกเสียงไว้อย่างเดียวเนี่ย มันไม่สามารถใช้ประกอบอะไรได้เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณโบล่าช่วยหน่อยได้ไหม ผมอยากได้ภาพจริงๆนะครับเพราะในสมัยยี่สิบปีก่อนเนี่ย เขาไม่ค่อยให้ถ่ายรูป นะครับ โบล่าก็บอกว่าเอาอย่างนี้แล้วกัน ถ้าครอบครัวอื่นเขาไม่ยินยอมก็ไปครอบครัวของโบล่าก็ได้ พี่นนท์ก็รู้สึกดีใจว่าเฮ้ย เออคุณโบล่าก็เป็นคนพื้นถิ่นเนี่ย เขาก็มีประเพณีแบบนี้เหมือนกันนะครับ พี่นนท์กับพี่แมนก็พยักหน้าใส่กันบอกได้โบล่า ผมขอบคุณคุณมากเลยถ้าเกิดว่าผมมาแล้วผมได้แค่คำบอกเล่าเนี่ย งานไม่เสร็จแน่เลย โบล่าก็บอกว่าเดี๋ยวเขาจะไปขออนุญาตอ่ะคุณแม่เขาก่อน โบล่าก็พามาที่บ้านตัวเอง นะครับคุณแม่ของโบล่าก็ชื่อดีอาร์ ก็มาพูดคุยกับดีอาร์ ดีอาร์ก็ไม่ยอมครับ เพราะว่าไม่อยากให้ เห็นอะไรบางอย่างแล้วถ่ายออกไปไปเผยแพร่ลงในหนังสือเงี้ยมันดูว่าครอบครัวตัวเองอ่ะเหมือนคนประหลาด แต่การพูดการคุยครั้งนั้นอ่ะมันกลับแปลก ตัวของ ดี อาร์ เข้าไปในห้องห้องหนึ่ง เป็นห้องด้านในบ้านนะครับต้องอธิบายก่อนนะฮะเข้าไปในบ้านเนี่ยก็เป็นโต๊ะนั่ง เป็นบ้านชั้นเดียวทั่วไปเป็นโต๊ะนั่งนะครับแล้วก็มีทีวีตั้ง และด้านในก็เป็นห้องห้องหนึ่ง นะครับ ก่อนหน้านั้นนั่งคุยกันตรงทีวี สักพักหนึ่งโบล่าก็ส่งคุยกับ ดี อาร์ ว่าอย่างนี้อย่างนี้ ดี อาร์ ก็ปฏิเสธรู้ได้เลยว่า ดี อาร์ ปฏิเสธ แต่สักพักหนึ่งโบล่าพูดเหมือนการพูดอ้อนวอนอะไรสักอย่าง แล้วโบล่าก็ดึงมือของ ดี อาร์ เนี่ย ไปที่ห้องห้องนั้น ก็เปิดประตูเข้าไปสองคนเนี่ยฮะแมนกับนนท์เนี่ยนั่งมองหน้ากัน แล้วก็นึกในใจว่าเฮ้ย มันจะได้ภาพไหมเนาะกลัวไม่สำเร็จจังเลย สักพักหนึ่งสองคนแม่ลูกก็เดินออกมา แล้วตัวของโบล่าก็บอกว่า เขายอม เขายินดี แต่ตอนเนี้ยมันเย็นมากแล้วนะ คุณมีที่พักหรือยังคุณจะไปนอนไหนกัน พี่นนท์กับพี่แมนก็บอกว่าโอ้ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะค่ำขนาดนี้ผมคิดในใจว่าเออมาช่วงช่วงสายๆมาถึงนี่ อ่าเที่ยงเที่ยงนะครับก็ถ่ายเสร็จอะไรเสร็จเนี่ยก็หวังว่าจะกลับไป นะครับไปนอนอีกที่นึง แต่ตอนนี้มันเย็นมากแล้วนะครับกว่าจะเดินศึกษากว่าจะถ่ายโน่นถ่ายนี่กว่าจะมาถึงบ้านโบล่าเนี่ยมันเย็นแล้ว โบล่าบอกว่าเอาอย่างนี้ละกันคุณถ้าเกิดคุณไม่มีที่นอนนะคุณนอนที่นี่ก็ได้ เดี๋ยวคุณนอนที่โต๊ะรับแขกนี้ได้ไหม เดี๋ยวเขาจะเอาที่นอนมาวางตรงนี้เพราะคุณน่ะไม่สามารถเข้าไปนอนข้างในได้ มันเป็นที่นอนของเขา พี่นนท์ก็มองหน้ากับพี่แมนบอกเออ เอานอนนี่ก็นอนนี่นะเพราะว่าถ้าเกิดเรากลับไปเนี่ยไม่มีที่นอนนะครับมันมันต้องไปหาอีกอะไรอีกนะครับ ในวันนั้นนะครับตัวของอ่าโบล่าก็บอกว่าเอาอย่างนี้ละกันคุณจะเก็บภาพตอนนี้หรือคุณจะเก็บภาพตอนเช้าล่ะ นนท์ก็บอกว่าในสมัยนั้นยี่สิบปี แล้วบ้านของโบล่าเนี่ย มันไม่ได้เป็นบ้านคนรวยนะครับ ไฟเนี่ยมันเปิดแค่ตรงบริเวณหน้าบ้านดวงหนึ่ง แล้วก็ในบ้านโต๊ะรับแขกดวงหนึ่งแล้วก็เดินไปข้างในจะเป็นห้องน้ำอีกดวงหนึ่ง รู้สึกว่าคืนนี้มันมืด นะครับเพราะมันเย็นแล้ว ตัวของแมนเองกับนนท์เองก็เลยตัดสินใจว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าก็ได้ เออเดี๋ยวถ่ายภาพกันเก็บวันนี้เดี๋ยวมานั่งคุยกันก่อน นะครับเก็บรายละเอียดทางด้านนี้ครับก็จะเป็นการอัดเทปในสมัยนั้นนะครับเวลาที่บันทึกเทปเนี่ยก็เป็นการอัดเทปตัวของแมนเนี่ยเป็นคนจด จดรายละเอียดแล้วก็อัดเทปไปด้วยบางทีพูดไปแล้วเนี่ยบางทีมันจดไม่ทันนะครับเขาก็จะเอาเทปมารีฟังแล้วก็จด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 ข้อมูล นะครับวันนั้นก็มานั่งสัมภาษณ์กัน ตัวโบลาก็เล่าให้ฟังทั้งหมดว่าแต่ละตระกูลแต่ละตระกูลนะครับเวลาที่มีใครเสียก็แล้วแต่เนี่ยต้องเก็บศพไว้นะครับแล้วก็ที่สำคัญ นะครับต้องปั้นตุ๊กตา นะครับเอาไว้ด้วย เพราะว่าวันใดที่ศพมันเน่าสลายไป ตุ๊กตาคือตัวแทนของศพศพนั้น นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่ มีศพอยู่ก็จะมีตุ๊กตาลักษณะเดียวกันกับศพ รูปร่างเหมือนกันความสูงเท่ากัน ปั้นให้เหมือนที่สุด นะครับเป็นตุ๊กตาฟาง ซึ่งมันก็ไม่เหมือนแน่ๆครับแต่เขาคนที่เขาเขาทำเก่งๆเนี่ยเขาจะเอาปูนพลาสเตอร์นะครับมาทำเป็นรูปทรงแล้วก็เป็นใบหน้าของคนคนนั้น เวลาที่ศพมันมีอายุของมันนะครับเวลาที่มันย่อยสลายหรือมันอะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็จะมีตุ๊กตาตัวเนี้ยเป็นตัวแทนของศพ ทุกๆบ้านเนี่ยจะทำกันทุกบ้าน นะครับ ก็เล่าให้ฟัง ตัวของพี่นนท์ก็เลยถามว่าแล้วบ้านหลังเนี้ย มีคนที่เสียชีวิตไปกี่ศพแล้ว โบล่าก็มองหน้าของ ดี อาร์ ดี อาร์ ก็เหมือนกับฟังรู้เรื่องภาษาอังกฤษนะครับแต่เขาพูดไม่ค่อยเก่งแต่เขาพอฟังได้ครับเขาก็เลยพูดกับโบล่าแล้วก็โบล่าก็ พูดมาว่าที่นี่มีคนที่เสียไปแล้ว หกศพ นะครับ แล้วโบล่าก็บอกว่าศพทั้งหมดอยู่ในห้องห้องนี้ และสาเหตุที่โบล่ากับแม่เนี่ยเข้าไปในห้องห้องนี้แล้วก็ออกมาแล้วก็ยินยอมเพราะว่า บรรพบุรุษเขาทั้งหมดทั้งหกท่าน ยินยอม ตัวพี่นนท์ก็งงว่า เอ่อบรรพบุรุษยินยอมหมายความว่าโบล่าไปจุดธูปบอกเหรอครับหรือโบล่าไปสื่อสารแบบไหน โบล่าบอกว่าเขาก็เข้าไปถามปกตินี่แหละเหมือนการคุยกัน แล้วศพก็พูดมาว่าเขายินยอม ฮะ ศพพูดออกมาเหรอ พี่แมนกับพี่นนท์ก็มองหน้ากันแล้วก็นึกในใจว่าเฮ้ย เรากลับทันไหมวะ มองไปด้านนอกเนี่ยมันประมาณสักทุ่มสองทุ่มแล้ว มันกลับไม่ทันแล้วครับ ในระหว่างที่คุยกันอย่างเงี้ยนะครับสักพักดีอาร์ก็ไปยกกับข้าวมา กับข้าวมาเป็นกับข้าวบ้านๆไม่มีอะไรนะครับอ่าหนึ่งในนั้นที่รู้จักก็คือไข่เจียวนี่แหละฮะไข่เจียวนี่มีทั่วโลกนะนะครับเขาเจียวกันทั่วโลก นอกจากนั้นอ่ะเป็นอาหารพื้นเมืองของอินโดนีเซียเขาก็แทบจะไม่รู้จักว่ามันคืออะไรนะครับวันนั้นก็นั่งกินกันไป แล้วก็คิดถึงเรื่องนี้คิดถึงว่าเอ๊ะ ศพเนี่ยพูดได้เหรอ นะครับงงมากว่าศพพูดได้เหรอนะครับ ก็อ่ะนั่งกินข้าวกันไปเสร็จสับเรียบร้อยตัวของอ่า ดี อาร์ ก็ไปยกที่นอนมา แล้วก็กางมุ้งเหมือนบ้านเราเลยนะครับเหมือนบ้านเราเลย อ่ะ เสร็จสับเรียบร้อยกินเสร็จเรียบร้อยก็นะกางมุ้งกันอะไรกัน โบล่าก็บอกว่าเดี๋ยวคุณสองคนเนี่ยนอนที่นี่นะคะแล้วก็ห้องน้ำอ่ะอยู่ทางด้านนั้นนะคะถ้าคุณจะอาบน้ำอาบท่าคุณก็ไปอาบซะให้เรียบร้อยหลังจากสี่ทุ่มไปแล้วเนี่ย ห้ามออกมาเดินนะคะ ได้ได้ได้ครับนะครับอ่ะสักพักหนึ่งตัวของโบล่ากับดีอาร์ก็ ออกไปจากบ้านหลังนี้เฉยเลย นะครับ คือบ้านหลังเนี้ยนะครับมันน่าจะเป็นบ้านของดีอาร์กับโบล่าแต่ทำไม โบล่ากับดีอาร์ออกจากบ้านหลังนี้ใส่รองเท้าแล้วก็เดินออกไปไหนก็ไม่รู้ สองคนเนี่ยก็นึกในใจว่าเอ้ยหรือว่าเขาจะออกไปทำธุระวะ อ่ะไม่อะไรนะนี่ครับก็เปลี่ยนกันอาบน้ำ อาบน้ำอาบท่าเสร็จเรียบร้อยนะครับ ต้องอธิบายนิดนึงครับเป็นโต๊ะรับแขกมีทีวีตั้ง เดินตรงไปเนี่ยเป็นห้องนอนห้องหนึ่งถึงปิดประตูไว้ เลี้ยวซ้ายไปเป็นห้องน้ำแค่นี้เองครับเลี้ยวขวาเป็นห้องครัว ไม่มีอะไรนะมีบ้านแบบนี้แค่นี้เอง เสร็จสับเรียบร้อยก็ปูที่นอนก็ไม่ได้เปิดทีวีนอนแล้วครับเพราะว่าฟังไม่รู้เรื่อง อ่าแกก็มาไอ้นั่นดูอะนะครับที่ถ่ายไปอะไรไปนะครับยี่สิบปีก่อนกล้องดิจิตอลเนี่ยยังไม่ค่อยมีนะ ยังไม่ค่อยมีแพร่หลายนะแกก็ใช้กล้องฟิล์ม นะครับแล้วก็เปลี่ยนฟิล์มเช็คดูโน่นนี่นั่นดูอุปกรณ์เสร็จสับเรียบร้อยโทรศัพท์ก็ไม่มีเล่นนะครับมีแต่หนังสือเนี่ยที่ติดตัวมาก็อ่าน แกก็นอน นะอ่านหนังสือไปพี่นนท์ก็อ่านหนังสือแมนก็ทำโน่นทำนี่ไปก็นอน มันนอนไม่หลับหรอกครับมันต่างที่ต่างแดน นึกในใจว่าเอ๊ะ สองแม่ลูกอ่ะ ไม่กลับมาจริงเหรอ เออแล้วเขาไปนอนไหนกันอะไรกันเนี่ยคิดอยู่ในใจนะตอนนั้นอ่ะเกือบสี่ทุ่มแล้ว ก็ดูนาฬิกาสี่ทุ่มแล้ว อ้าวนอนดีกว่าเว้ยเดี๋ยวไงพรุ่งนี้รีบถ่ายรีบกลับวะ ก็นอนไป แมนเนี่ยหลับแล้ว ได้ยินเสียงโกนแมนโกน นนเนี่ยอ่านหนังสือ กำลังเข้มข้นกำลังรู้สึกว่าแหม นะ มันเป็นหนังสือนวนิยายเล่มหนึ่งแล้วกันนะครับมันเป็นการผจญภัยในต่างแดนนะแกก็อ่านอ่านอ่านนะครับเปิดไฟไว้ดวงหนึ่งนะครับก็พอจะเห็นได้ แต่ระหว่างที่อ่านไปเนี่ย เสียงประตูมันเปิด แอด แอด นะครับ เสียงประตูเปิดปุ๊บ ปรากฏว่านนท์เนี่ยหันไปที่ประตู ซึ่งก็อยู่บริเวณซ้ายมือที่ตัวเองนอนนั่นแหละ เห็นเป็นร่างร่างหนึ่ง เดินออกมา ร่างร่างเนี้ย ดูแล้วน่าจะเป็นคนแก่ เดินออกมาแล้วมันก็มีอะไรบางอย่างเดินตามมาด้วย ดูได้เลยเห็นได้เลยว่าสิ่งที่เดินตามมา มันคือตุ๊กตา แล้วสักพักหนึ่งก็ปรากฏร่างที่สอง ที่สามที่สี่ที่ห้าที่หก รวมทั้งหมดรวมตุ๊กตาด้วยมีสิบสองร่าง มายืนอยู่ตรงบริเวณใกล้ๆมุ้ง นะครับ พี่นนท์ หนังสือหล่นแล้วพี่นนท์ก็ตกใจว่า เฮ้ย อะไรวะเนี่ยกำลังจะเอื้อมมือ ไปจับเพื่อนน่ะ ว่าประมาณว่ามึงตื่น แต่มือขยับไม่ได้ครับ สักพักหนึ่งทั้งสิบสองร่าง ค่อยๆเดินเข้ามาใกล้เข้ามาใกล้ แล้วก็มาพูดอะไรสักอย่างเป็นภาษาบ้านเขา เขาจำอะไรไม่ได้มันเหมือนคำเสียงพูดที่มันเป็นภาษาอะไรบอกไม่ถูก นะครับพูดอะไรบางอย่างมาก็ไม่รู้ เขารู้สึกว่าเขา เหมือนจะจอดับ เขากลัวไปหมดขนหัวเขาลุกไปหมดตัวเขาสั่นไปหมด เขาพยายามจะ หันกลับไปเพื่อที่จะไปบอกกับเพื่อนว่าเจอผีว่ะ นะครับแต่เขาพยายามเท่าไหร่เขาก็หันไม่ได้ สักพักหนึ่งมันก็มีหน้าหนึ่ง ยื่นมาติดมุ้ง นะครับแล้วก็มาหายใจแรงๆ นั่นแหละคือช็อตสุดท้ายที่เขารู้สึกได้ว่า เขาเป็นลม เขาหลับไปในวันนั้น นะครับตื่นมาอีกทีไอ้เจ้าแมนเนี่ยมันหายไปไหนก็ไม่รู้แล้วตอนนั้นน่ะมันเป็นเวลาเช้าแล้ว นะครับเช้าวันนั้นเขาตามหาไอ้เจ้าแมนกัน ทั้งบางเลย แมนหายไปไหนก็ไม่รู้นะครับตัวของโบล่าก็พยายามตามหาดีอาร์ก็ไปบอกชาวบ้านให้ตามหาแมนว่าแมนไปไหน นะครับ จนผ่านเวลาไปประมาณทักสามชั่วโมง ไปตามแมนเจอ นะครับแมนอยู่บริเวณใกล้ๆห้วยน้ำตรงนั้น นะครับไปเกาะอยู่ตรงนั้นนะครับแล้วก็ทำท่าหวาดกลัวอยู่ตรงนั้น เขาก็ไปจับแมนมาว่าแมนเป็นไรวะ นะครับแมนพูดไม่รู้เรื่องเลยนะครับ จนเจ้า เรียกว่าเป็นผู้ใหญ่บ้านแล้วกันนะครับประจำหมู่บ้านน่ะ เขาก็ดูอาการแล้วว่าผู้ชายคนนี้ไม่ปกติแล้ว เขาก็เลยพามาที่บ้านหลังหนึ่ง เป็นบ้านของคนแก่คนแก่ท่านนี้นะครับหนวดเขาเนี่ยขาวไปหมดแล้ว เป็นเป็นผู้ชายแก่ๆอายุน่าจะเกินเก้าสิบแล้วครับ นะครับหน้านี่เหี่ยวย่นไปหมดแล้วก็ประดับประดาด้วยผมเนี่ยใส่เหมือนลูกปัดอะ ร้อยลงมาเต็มระโยระยาเนี่ย สักพักหนึ่งอะผู้ชายคนนี้ก็เอามือเนี่ย นะครับ ไปแตะที่หน้าผากของแมนไอ้แมนก็ดิ้น แมนมันดิ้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 นแล้วแมนก็พูดอะไรบางอย่างออกมาซึ่งไม่มีใครรู้ ซึ่งตัวของนนท์ไม่รู้แต่คนอื่นเขาเข้าใจ นะครับสักพักหนึ่งอ่ะตัวแมนอ่ะมันก็หยุดลง มันก็นิ่งหยุดลง พ่อหมอแล้วกันคนนี้ เขาก็ไปหยิบ เอาน้ำมา แล้วก็มากอกใส่ปากแมนแมนก็ดื่มน้ำอึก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  นะครับ สักพักเนี่ยเลอออกมาเออ นนท์บอกว่ามันเป็นเลอที่เหม็นมากแล้วมันเป็นเลอกลิ่นเดียวกันกับที่เขา ได้กลิ่นมาจากไอ้เสียงไอ้เสียงเลอที่มันยื่นมาหน้ามาใส่มุ้งอ่ะ แกบอกแกตกใจมากไอ้กลิ่นเนี้ยมันกลิ่นเดียวกันน่ะ กลิ่นเดียวกันเลย นะครับสักพักหนึ่งไอ้แมนเนี่ย มันเริ่มมีสติ มันก็หันมองซ้ายมองขวาแล้วมันก็บอก พี่นนท์พี่นนท์ผมผมอยู่ที่ไหนครับพี่ผมมองไม่อยู่ตรงนี้ได้ไงนะพี่อะไรเงี้ย กอดพี่แมนไอ้กอดพี่นนท์อย่าเลยนนท์บอกโอ้ยแมนเขาหามึงจะตายมึงไปไหนมากูก็เจอผีหลอกเมื่อคืนโคตรกลัวเลย มากันเต็มเลยบางเงี้ยบอกเออผมยิ่งเจอยิ่งกว่าพี่อีกพี่ ผมผมปวดฉี่ผมตื่นมาผมเห็นพี่อะหลับ ผมจะปลุกพี่อะปลุกไงก็ไม่ตื่นผมคิดว่าพี่อะหลับ ผมมาลุกไปเข้าห้องน้ำโอ้โหพี่ เป็นขบวนเลยอะเต็มเต็มเลยพี่เขามาทำกิจวัตรประจำวันบางคนก็มานั่งสูบบุหรี่บางคนก็ทำโน่นทำนี่ผมเห็นคนเต็มบ้านเลย แต่สิ่งที่ผมแปลกใจที่สุดนอกจากคนก็คือ มันมีเหมือนตุ๊กตา มายืนจ้องผม ผมตกใจมากพี่ตุ๊กตามันเดินได้นะพี่จริงๆผมสาบานเลยพี่พอผมเจออย่างนั้นอ่ะโอ้โหผมไม่ไหวพี่ผมออกจากบ้านนั้นเลย และไอ้ตุ๊กตาตัวเนี้ยมันเดินตามผม ผมวิ่งมาจนสุดทางเนี่ยแล้วผมรู้สึกว่าผมเหนื่อยมากแล้วผมไม่ไหวแล้วมันจะหลอกก็หลอกไป แล้วก็หลับอยู่ตรงบริเวณตรงนั้น นี่คือเหตุการณ์ที่แมนเจอมา โอ้โหเท่านั้นแหละครับตัวของโบล่าได้ยินอย่างนั้นก็เล่าให้ฟังโบล่าบอกว่า แมนเนี่ยนะครับ บอกแล้วไงว่าหลังสี่ทุ่มไม่ให้ออกมา หลังสี่ทุ่มเนี่ยมันเป็นเวลาของเขา และบ้านหลังนี้ที่พามาเนี่ย มันเป็นบ้านของคนพวกนี้เป็นบ้านของบรรพบุรุษเขาตัวสองแม่ลูกเองเนี่ย ไม่ได้อยู่บ้านหลังนี้นะครับ เขาอยู่อีกหลังหนึ่ง แต่เวลากลางวันเขาจะมาอาศัยอยู่ที่บ้านหลังนี้ แต่หลังจากสี่ทุ่มไปแล้วเขาจะไปนอนอีกที่หนึ่ง ซึ่งอันเนี้ยเขาไม่ได้บอกเพราะว่าถ้าบอกก็กลัวสองคนจะกลัว ก็เลยไม่ได้บอก โอ้โห นี่คือชีวิตของพี่นนท์กับพี่แมนที่บอกว่ารู้สึกว่าแบบโอ้โหมัน มันเจออะไรแบบนี้มันตกใจมากมันกลัวมากนะครับ จนรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยจะไม่ทำข่าวนี้แล้ว แต่เนื่องด้วยนะครับไหนๆก็มาแล้วนะครับแล้วก็บอกว่าทำไมถึงแก้ได้อะไรแบบนี้นะครับมันเป็นธรรมดาของคนนอกอ่ากลุ่ม อ่าคนนอกหมู่บ้านเวลาที่เข้าหมู่บ้านมาเนี่ยจริงๆแล้วต้องไปบอกกับเอ่อ เรียกว่าเป็นหัวหน้าเผ่าแล้วกัน ไปบอกกับหัวหน้าเผ่าก่อนว่าจะมีคนเข้ามานอนที่นี่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ไปบอกเขาทำพิธีเหมือนเป็นการขออนุญาต แต่โบล่าเองเนี่ยก็คิดว่าเออน่าจะไม่มีอะไรหรอกนะมานอนที่นี่อะไรเงี้ย แต่สุดท้ายเนี่ยมันคือประสบการณ์ชีวิตเลยนะครับ หลังจากนั้นมาเวลาประมาณสักเที่ยงนะครับสองคนก็เริ่มจะมีสติดีขึ้น สุดท้ายก็เลยได้ไปเปิดประตูบานนั้นออก เชื่อไหมว่า พี่นนท์ได้เห็นอะไรนะครับ เห็นเป็นตุ๊กตารวมถึงศพ อยู่ในบ้านหลังนั้นหกศพ นะครับนอนอยู่ในโลง อีกหกตนซึ่งเป็นตุ๊กตา ยืนอยู่ บริเวณข้างโลง นะครับ หนังสือเล่มนี้หลังจากการถ่ายรูปสมัยก่อนเวลาที่เอาหนังสือลงนิตยสารเนี่ย นะครับเขาไม่มีเซ็นเซอร์นะครับลงได้เลย นะครับหนังสือเล่มนี้ได้ถูกนำออกมาขาย แล้วเชื่อไหมว่าหนังสือเล่มนี้ พิมพ์หลายรอบมาก นะครับหนังสือเล่มก่อนๆก็พิมพ์หลายรอบเหมือนกันแต่อันเนี้ยพิมพ์เยอะสุดเลย ทำให้หนังสือเล่มนี้ขายดีมากเกี่ยวกับพิธีกรรมตรงนี้ ซึ่งมันเป็นพิธีกรรมแปลกใหม่ สมัยนี้อาจจะหาดูได้ตาม YouTube ครับแต่สมัย ยี่สิบ ปีก่อนเราไม่มี YouTube ให้ดูนะฮะ เราจะไปดูตามไหนนะครับนอกจากสื่อทางโทรทัศน์ สื่อทางโทรทัศน์เนี่ยไม่สามารถเผยแพร่ได้นะครับเป็นรูปศพเนี่ย เป็นรูปพิธีกรรมเบลอตลอด นะครับแต่ทางหนังสือในสมัยก่อนเนี่ยมันสามารถเอาลงได้ครับ เป็นหนังสือเปิดเรื่องแปลกเปิดเมืองแปลกเปิดเรื่องแปลกๆนะครับต่างๆนานานะครับก็มีหนังสือแบบนี้ออกมาเยอะ เนี่ยฮะมันคือประสบการณ์ครั้งหนึ่งในชีวิตของพี่แมนกับพี่นนท์นะครับแกบอกว่ามันยังมีอีกประเทศหนึ่งคุณเนตรที่ผมประสบพบเจอมานะครับนั่นก็คือประเทศกัมพูชา เดี๋ยวผมจะเอาเรื่องนี้มาเล่าให้กับทุกคนฟัง โดยที่พี่เองเนี่ยเขาฝากเรื่องผมมาเรียบร้อยนะครับเป็นพิธีกรรมบางอย่างที่เกิดขึ้นในประเทศกัมพูชา นะครับมีเรื่องเกี่ยวกับคุณไสยมนต์ดำเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเกี่ยวกับเรื่องนี้ นะครับเขาบอกว่าเขาไปในที่แห่งนี้ เขาเกือบจะเอาชีวิตไม่รอด มันไม่ได้มาความน่ากลัวทางด้านการเห็นผีนะครับแต่มันมีความน่ากลัวทางด้าน มนต์คาถาอะไรบางอย่าง ซึ่งซึ่งสะกดอะไรบางอย่างไว้ แล้วตัวเขาเองได้ไปเปิดอะไรบางอย่างมันทำให้รู้เรื่องนี้ และทำให้เขาได้ผลกระทบมาด้วย นะครับเดี๋ยวฟังกันใน part ต่อไปนะครับกับเรื่องของพี่นนท์ ที่จะนำมาเล่าสู่กันฟังครับเรื่องราวทั้งหมดประมาณนี้ครับ